วันนี้ผมจะมาเล่นกับคุณวิลเลียมผู้รับเชิญมีเกียรตินะครับ ตอนนี้เขากำลังเตรียมการรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ล่าสุดล่าสัตว์อะไรสักอย่างนะครับเราไม่จะเสียเวลาเลยครับ เรามาเข้ากันเลย เข้าเนื้อเรื่องครับแล้วเรา
สวัสดีครับทุกคนครับ เดี๋ยวจะมีคุณพี่ Harry เป็นแขกรับเชิญนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
วันนี้ก็ได้มีแขกรับเชิญมาใหม่นะ
มาครับ
โอเคฮะ
นอนนี่ครับ เอาไปครับคุณดีครับ ไม่เอาอีกแล้วครับ
หมด เอาเดี๋ยวผมเข้าเองดีกว่านะครับผม เอากันเลยครับโอเคมาครับ งั้นผมขอตัดคลิปนะครับผมโอเคก็มาถึงแล้วอีกแล้วนะครับโอเค
โอเคครับ
นี่คือบ้านของผมที่ถูกสร้างด้วยฝีมือล้วนๆ
ไปครับ
โอเคอันนี้ก็จะเริญรุ่งเรืองได้หาครับ อ้าวคุณวิลเลียมมาแล้วครับ โอเค
นี่ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวลงเลยครับ
ตอนนี้กำลังหาทางครับครับคุณเลี่ยมมีอะไรครับคุณเลี่ยมสวัสดีครับคุณเลี่ยมทักทายหน่อยครับทักทาย ไม่ทักทายครับผมโอเคช่างละ
เอาครับ
คุณเลี่ยมนะครับอันนี้ก็เป็นไมครับ0.0.0อ๋อบอกแล้วดีกว่า
อือฮึ จะ โจนจึงเป็นดีที่สุด
ต้อง
ความแข็งของเราเป็นไงบ้างนี่
ไปดูดิความแข็งเป็นยังไง
ฟาร์มน้ำแข็งนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร
โอเคนะครับเรามาเล่นสไวเวอร์กันนะครับ โอเคฮะคุณเรียกหิวยังครับระวังมันตื่น monster เอาเดี๋ยวผมเตือนยังครับ มันเปิดแล้ว
มันหิวจริงๆ
โอเค เปิดแล้วแต่ว่ามันหิวแล้ว
ปิดไม่ได้
คุณครับมานอนก็ได้แล้วนอนได้แล้วครับนอนได้แล้วครับคุณเลี่ยมอย่าเพิ่งไปทำนาฟาร์มน้ำแข็งคุณรีบร้อนจัง คุณอย่ารีบครับผมคุณเลี่ยม
ไม่กระโดดอิชนี่คนตัวนี้
monster แล้วครับรีบเข้าสิครับ ผมรออยู่ครับ
สกิลตันมาเลยครับ
skeleton ได้ปิดแล้วคุณเตียงนอนอยู่ไหนเอาเตียงนอนตรงนั้นเลยครับ เย่เย่เย่ คุณครับคุณอย่าตีผม
คุณทำได้ไหมคะ
นอนนะครับผมก็นอนของคุณกันครับ โอ้โอ้โอ้ skeleton ครับผมเห็น skeleton ลากไว้เมื่อแบบเมื่อกี้
เฮ้ออาหาร
คุณอยากกินอะไรก็เอาไปเลยครับแต่อาหาร ของเนี่ยที่คุณให้ผมมันยังไม่หมดเลยผมก็เลยไม่เอา
โอ้โหโดนถูกออกแล้วครับ
เอาคุณเลี่ยมแล้วครับถูกออก
ครับ ถามทำไมครับ
ก็เขาถามว่า
เราว่าเล่นเกมอื่นทางก่อนเลยครับ
ไม่ครับ ผมจะเล่นเดี่ยวครับ เล่นเดี่ยวแข่งเดี่ยวครับ
ผมก็จะเล่นเดี่ยว
ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจครับ ไหนก็ออกเป็นตามสบายครับโอเคครับ จะมาดู
มาเล่นเกมนี้กันเถอะครับ
โอเค อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมแค่อยากแนะนำคุณวิลเลียมนะครับ ผมแค่อยากแนะนำคุณวิลเลียมแค่นั้นนะครับ กับโหมด Survival ที่บ้านของผม นี่คือร้านขายของ แต่ตอนนี้ผมไม่ใช้แล้วครับ นี่คือบล็อก diamond เสียดายไหมไม่เสียดายไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรบ้านใต้นี่คือส่วนหนึ่งที่มีเพชรนะครับโอเคครับนี่ก็มีเพชรอยู่เล็กน้อย บล็อกครับผมโอเคเยอะอยู่ครับผมอ่ะ และตรงนี้ก็มีอีก นะครับ ผมจะพาไปดูครับ โอเคนะครับ ระวัง โอเคนะครับ ขอโทษนะ พาทัวร์ครับ ผมมาพาทัวร์เล็กน้อยครับ ว่าบ้านของผมจะเจริญรุ่งเรืองหรือเปล่าแต่ผมจะพาทัวร์ดีนะครับ คิดก่อน อ่ะ ยังไงก็มาละ ไปกันเลยก็แล้วกันนะครับ โอ้ โดน ไปผมบ้าครับผมรับโอ้โหบ้าตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว โอเคนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นพี่หมีนะครับ ส่วนที่คุณเรียมก็บอกว่าฟ้าน้ำแข็ง ผมจะ ไปเองนะครับ ฟาร์มน้ำแข็ง ผมจะ บอกเกี่ยวกับ ผมนะครับ เนี่ยฟาร์มน้ำแข็งเห็นไหมครับน้ำแข็งครับ น้ำแข็งครับ พร้อมหรือยังครับผม นี่ครับ นี่คือเพชรของผมครับ เพชรของผมที่ ดีมากเลยครับ
ที่ Harry โกมาครับ
โคตรดีเลยครับ
คนที่พี่โกมาเกมนี้ครับ
ที่ผมพาไปดู นี่ครับของเพียบครับเป็นไงครับ เพชรโกดังครับ แล้วผมจะให้ดูอะไรครับ ผมจะให้ดู เซิร์ฟเวอร์ของผมครับเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเพิ่งสร้างมาใหม่ๆนะกดดูครับ เดี๋ยวผมขี้เกียจทำครับไม่อยากทำ มันทำไม่ได้ครับ เพราะว่าผมทำไม่ได้เนี่ย MOON ครับนี่ผมทำมาจาก นี่ก็บอกอะไรสักอย่างกันชื่อพวกนี้ครับ นี่ครับ นี่ของผมก็ครับ เดี๋ยวผมไม่รู้ทำยังไงดี มันทำไม่ได้ครับผมโกงแล้วมันบินไม่ได้ครับผม อีกอันหนึ่งนะครับ ผม แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ ตะลุยเซิร์ฟเวอร์พวกนั้นนะครับผม อะไรดีวะ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว อย่าเพิ่งลุกเดี๋ยว อ๋อนี่ครับ ผมลืมบอกชื่อครับผมชื่อว่า Harry 4399ครับเป็นคนไทยครับผมไทยชาวไทย ใช่คนอื่นฮะ ถ้าใครสนใจก็ บอกผมได้ครับ ได้คลิปครับคอมเมนต์ก็ได้ครับ สนใจอะไรครับสนใจพวก เรื่องเซิร์ฟเวอร์ครับผม เป็นต้นไปครับผม ที่จริงหน้าจอผมเล็กครับเนี่ยผมใหญ่ๆเนี่ย ดูหน้าจอที่แท้จริงของผมเลยครับ ก็เลยครับเดี๋ยวผมปรับอันนี้ให้มันใหญ่ เป็นที่มูฟฟี่คงจะสนุกมากเลย นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากแค่อยากให้รู้จัก ไม่ใช่ผมนะเลยก็พูดไม่จบ อันนี้คืออะไรเอ่ย ขอจบแค่นี้ครับ อ๋อไม่ใช่สิครับ บ๊ายบายครับ